อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Creatures of Sonaria กันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเจ้า Aereis กันดีกว่านะฮะก็จะเป็นตัวยศอีกแล้วนะตัวนี้นะก็จะเป็นตัวยศที่ได้มาจากการทำคลิปหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ content creator ประมาณนี้นะซึ่งจะได้มานะก็ต้องไปขออะไรสักอย่างนึงแหละผมก็ไปทำการไปหาซื้อมาใน trade นะก็เขาขายสักประมาณ ประมาณสัก แปดสิบเค อ่ะประมาณนี้แหละนะเจ้า Aereis นะแล้วมันก็แล้วแต่บางคนอ่ะบางคนก็ ห้าสิบเค นะ บางคนก็ แปดสิบ นะก็จะว่าราคานี่แพงเอาเรื่องเลยนะผมก็อยากได้นะยศอ่ะแม่งผมอยากได้ยศมากเลยอะ ถ้าเกิดแบบ dev มาดูนะผมอยากได้ยศอ่ะอยากได้เป็น content creator บ้างนะ อ่าก็จัดว่าสวยนะ Aereis นะก็จะเป็นเหมือนมันมันเหมือนเป็นมังกรนกหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมได้เป็นกลายพันธุ์ Blood Moon มานะ ซึ่งโอกาสการติดกลายพันธุ์ Blood Moon นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแม่งโอกาสกลายพันธุ์แม่งน้อยมากเลยไอ้ Blood Moon ผมก็ได้มาแล้วฮะก็จัดว่าสีแบบดุดันนะสีแบบเป็นด้านมืดเลยนะเป็น Dark Aereis เลยตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราไปทำการไปไล่หาแบบชาวบ้านเกลียดชาวบ้านตีชาวบ้านกันดีกว่าในคลิปนี้นะขอตามการตัดคลิปก่อนฮะ มาเจอหนึ่งตัวแล้วอะไรเนี่ยหวัดดีนายกัดเลย <laughs> ได้มาอีกหนึ่งคิวนะในช่วง Blood Moon ซะด้วยโอกาส Blood Moon นี่หากันยากเหลือเกินนะช่วงนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อตัวฟรีปะกัดหมดอะเอาเฮ้ยแต่ก่อนนะอย่าเพิ่งสิเน็ตเน็ต <laughs> เน็ตอย่าเพิ่งมาเน่าในตอนนี้นะเออ เฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยอ๋อออกซิทาลิสนี่กัดเลยอีกตัวหนึ่งทำอะไรเออกัดไป โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก ผมใส่เป็นตุ๊กตาพายชอมเปอร์แล้วก็ตุ๊กตาแมวดำก็มันจะติด เอ่อกัดอันนี้ฮะกัดแผลลึกแล้วก็กัดแล้วเสียเลือดเยอะประมาณนี้ตามสิตามสิเออถ้าเกิดนายไม่นอนพักนายเลือดหมดตายนะ <laughs> เลือดหมดตัวตายแน่นอนแล้วคนนี้ ผมมันตัวเล็กแล้วมันบินไวมากอะไอพวกนี้คือจะบินไวพวกแบบ เออ tier หนึ่งอะบินไวแบบโคตรๆเฮ้ยใครเกิดมาเฮ้ยตัวนี้นี่หว่าออกซิทาลิสนี่หว่า มานี่สินาย ออกซิทาลิสโอ้มันมีเกาะเกิดอยู่อะ เฮ้ยผมว่าเป็นเพื่อนกันเป็นสองคนเนี้ยเพื่อนกันแน่ๆแล้วนี่กัดกัดไอ้ตัวนี้ก่อน กัดไอ้ตัวเป้าจะเอาตายไอ้ตัวนั้นตายแล้วตัวนก เสียเลือดตายนะโอ้ตัวนี้ก็ตายเหมือนกันเรียบร้อยนิ่งเลย มีอีกเปล่าเกิดมาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวรอ เฮ้ยตัวอะไรตรงนี้มีคนซ่อนอยู่ตรงนี้ หวัดดีอุ้ยติดว่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งหนีนะเว้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีกัดเลย <laughs> ทีเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โหโคตรแรง damage สามร้อย เฮ้ยอะไรบินมาเฮ้ยนี่มันไอตัวปลานี่หว่าแล้วมันโดดขึ้นมาทำไมเนี่ยเสียเลือดหนักมากฮะโดนใครตีมันนี่กัด <laughs> กัดเลยเอามาซี่มาซี่นายมาละมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยมันกัดแล้ว มันหักปีกนี่หว่าแต่ก็แล้วไงเราอยู่บนบกอะ <laughs> แล้วขึ้นมาทำไมเนี่ยมันโดดมาจากทะเลนะตรงนู้นอะ เฮ้ยแต่ก่อนนะอีกแล้วเหรอคนนี้คนเดิมปะเนี่ยเออคนเดิมไม่เข็ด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  <laughs> อุ้ยมันสะใจมากเลยวะ เฮ้ยเจ้าออเรนัส อุ้ยขอกัดหน่อย <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งป่วนแม่งป่วนมันสินี่ป่วนนะนายป่วนมาเข้ามาเลยนี่กัดกัดตายเพื่อนนายตายไปแล้วหนึ่งตัว เอาปะล่ะเอาปะล่ะฮึฮึกัดไปกัดไปเอาดิเอาดิได้ได้หมดได้หมด เจ็บหนักเจ็บหนักมากโดดหนีไปละ โดดหนีไปไหนไปนู่นเหรอหนีหนีโอ้โหทีนี้หนีอะไรอะตอนนั้นมากัดผมอะไรฮือฮือ มาดิมาดิโอ้โหหนีอย่าง <laughs> หนีอย่างหมาเลยฮะ ตอนนี้เฮ้ยบินเลยบินเลยแป๊บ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  มันมีพวกมันปะน่ะทำไมตรงนี้มันเยอะซะเหลือเกินนะเอาให้มันกดออกเหรอเฮ้ยมันกดออกนี่หว่าโอ้อะไรอ่ะหืม easy ว่ะ easy easy bro อืมนอนพักก่อนแล้วกันเอ้ยใครใครใครมาพ่นอะไรใส่หรือพ่นอะไรใส่ มานี่ดิ ไปไหนไปไหนไปไหนบินไปไหนไอ้นกนี่ ได้เลย อย่าคิดว่าจะหนีพี่รอดไอ้น้อง <laughs> มาพ่นใส่พี่นี่หนีไม่รอดอยู่แล้วอะมานี่สิ มาพักทำไมครับพักทำไมกัดกัดก่อนกัดก่อนกัดกัดกัดไปกัดไปกัดไปเออเออตายนิ่งเลยตอนนี้เราอยู่ช่วงเกียนอยู่นะฮะอย่าเพิ่งมาตีเราเราฆ่าหมดอะ โอเคนอนพักแป๊บหนึ่ง หวัดดีนายจ้าเอ๋ มานอนพักฟื้นเหรอ โดนใครตีมาเนี่ย เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่นี่ หวัดดีนายกัดเลยหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวตรงนี้เพื่อนนายหรือเปล่ากัดไปอู้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนักวิ่งหนีแล้วฮะเอ้ยยิ่งวิ่งนายยิ่งเสียเลือดเยอะนะเว้ย มามอบซะดีกว่า ยังไงนายก็ตายอยู่ดีอ่ะเว้ยมีเพื่อนมันเต็มหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ เพื่อนกันปะเนี่ยพวกเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเอาไปไอ้ตัวฮิวเนี่ยเอาหรือเปล่า มาพักตรงนี้เหรอเราเห็นเราเห็นเราเห็นชื่อ <laughs> เราเห็นชื่อนายนี่ไงเราเห็นเลือดด้วยอุ้ยอะไรอะไรจะมากัดเหรอมาดิมาดิตามมาเลยนายตามมาตามมา ตามมาเปล่า ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยมันมาฟักไข่เหรอมันก็ไม่น่าใช่ดิมันตัวเด็กอยู่เนี่ย <laughs> เรียบร้อยฮะรังแกเด็กนี่ชอบมาก เฮ้ยใครมานอนพักอะไรตรงนี้เฮ้ย ไอซิโนลิสนี่หว่านี่ไงเรียบร้อยฮะนิ่งเลย ไอ้นี่มันไอ ชาโชริอะไรสักอย่างหนึ่งนี่หว่ากัดไปให้มันโตยังเนี่ยผมมันโตแล้วว่ะไซส์พอๆกันเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมีมันมีเพื่อนด้วยฮะตั๊กแตนไอ้ตั๊กแตนนี่ตีแรงอยู่นะเนี่ยมันตีผมโคตรแรงเลยฮะ แต่ขอไอ้นี่ก่อนขอเพื่อนนายก่อน ต้องเอาไอ้นี่ให้ได้อะ ต้องฆ่าไอ้นี่ได้มันเสียเลือดหนักมากถ้าเกิดมันยิ่งบินมันจะเสียเลือดแล้วก็ตาย <laughs> มาอ่ะเราจะทรมานมันโอ้โหเพื่อนมีมีเพื่อนเยอะวะตรงนี้ พ่นพ่นใส่พ่นใส่โอ้มันก็พ่นใส่ผมอะเนี่ย ไอ้ตั๊กแตนนี่ก็บินตามแล้วเกิน แล้วบินหนีดีกว่าวะแม่งตั๊กแตนแม่งตัวแสบเอาตาย <laughs> ไอ้มังกรตายแน่นอนแล้วเสียเลือดหนักมากจนตายอ่ะ จะไปพักก่อนแล้วกัน ตรงนี้ตัวอะไรเนี่ยหวัดดี กัดเลยตายหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวจะไปไหน ไอ้ตัวนี้นี่หว่าไอ้ จะไปไหนนายจะไปไหนจะมึงขึ้นเขาขึ้นเขา <laughs> นิ่งไปเลยโอเคเดี๋ยวพักก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่นี่นี่ไอ้นี่ ต้องฆ่าไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย แม่งผมหมั่นไส้วะ <laughs> หมั่นไส้ เฮ้ยมันนี่สิ มีการพ่นนี่กัดไปมาแลกกันเลยมา พร้อมอยู่แล้วเราพร้อมบวกอยู่แล้ว มันมันหน่อยมันมันหน่อยมันมันหน่อยกัดไปกัดไปกัดไปกัดรัวกัดรัวตาย <laughs> เราสู้ได้นะนายไม่กดใช้ skill เหรอฮะ มันจะมี skill ช็อคอยู่อะ shock area อยู่ แต่มันไม่กดใช้ไง ว่าจะเสียเลือดเยอะเนี่ยผมเนี่ย ต้องนอนก่อนพักฟื้นยาวๆเลยฮะ <laughs> งานนี้ เฮ้ยหวัดดีกัดเลยตาย <laughs> โอเคแล้วก็นอนฮะ เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย มานอนพักตรงนี้นี่ไงเรียบร้อยฮะอีกหนึ่งคิวอีกหนึ่งคิว เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไปไหนไปไหนไปไหน มันจะตายอยู่แล้วฮะ โอ้ยแม่งมันเดินไวจังวะ มันเพิ่งฟักไข่มาเลยตายหนึ่งตัว <laughs> ตายหนึ่งตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีคนมากัดผมว่าไอ้ตัวเล็กตัวน้อยนี่เอาเปล่าหืมบินหนีบินหนี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาพักฟื้นตรงนี้เหรอฮะอืมอืมตายตายอย่าคิดว่าจะรอดนะกัดพี่ไอ้น้อง นิ่งไปเลยดิ เฮ้ยบัดดี้พวกนายขอกัดหน่อยนะอืมมาทำอะไรกันตรงนี้นี่กัดกัดไปกัดไปกัดไปน้องทารู <laughs> ต้องฆ่ามันก่อนแม่งอันตรายไอ้น้องทารูเนี่ยมันโคตรอันตรายเลยฮะ ไอ้นี่เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน ฮึบ โอ้ยแม่งเฮ้ยมันโตมันโต ก็แล้วไงอะโตแล้วไงอะมาดิ <laughs> เอาเจ็บเจ็บหนักดิเจ็บหนักเจ็บหนักมันคือตัวอะไรไม่เนี่ยดำดำมืดมืดนะฮะมองยากมาก มามาเอาหายไปละ โอ้มันมันตัวดำอะ มองยากอยู่ฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้ด้านหลังนี่เอ้ยนายจะตายนะเรียบร้อย <laughs> เสียเลือดจนตายแล้วแล้วใครมานอนตรงนี้ได้ปะเนี่ย หวัดดี อ๋อมันเกิดใหม่ด้วยว่ะน้องทารูเนี่ยต้องฆ่าทิ้งไม่ได้ ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อไอ้นี่นี่ว่ะไอ้นี่คือมันกัดผมแรงมากเมื่อกี้นี้ กัดไปกัดไปนอนนอนนอนหรอเรียบร้อยดี คิดว่าจะปลอดภัยอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยงูงูงูกัดงูก่อนตัวตรงนี้มันเยอะจังเลยวะเพื่อนกันปะเนี่ย เอานิ่งนิ่งนิ่ง เอ เอฟ เค ป่ะ <laughs> เอ เอฟ เค อยู่แน่นอนเลยเรียบร้อยฮะ ไอ้นี่มันแอบอะไรเนี่ยฮะตรงนี้เราเห็นนะเว้ยแอบแอบหรอแอบหรอคิดว่าจะรอดเหรอนายอ่ะเฮ้ยเราเห็น ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อไอ้หนอนนี่วะไอ้หนอนนี่ฆ่าทิ้งแม่งหมั่นไส้เคยเจอมันอยู่แม่งเกรียนไอ้หนอนพวกนี้อย่างเกรียนแล้ว เฮ้ยงูอีกอะบัดดี้นายตาย <laughs> ตัวเดิมไหมเนี่ย อีกแล้วเหรอ แล้วโดนใครกัดเนี่ย นะขอซ้ำเติมแล้วกันนะขอซ้ำขอเก็บแต้มหน่อยฮึบหลบได้หลบได้ไม่ได้แดกหรอก ตัวเนี้ย <laughs> ไปไหนไปไหน ใครเนี่ยตรงนี้ใครเนี่ยตายอีกหนึ่งอุ้ยโดนไฟนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ฮึบหวัดดีงู กัดไปกัดไปตาย อีกตัวหนึ่งพิมพ์อะไรไอ้นกนี่ดีกว่าไอ้นกสายฟ้า ตายไปเลยอันตรายฮะไอ้นกนี้ มันมีท่า shock area ไงมันอันตรายมาก ต้องรีบฆ่ามันฮะ เฮ้ยอีกแล้วตรงนี้งูอีกแล้วเหรอคนเดิม คนเดิมแล้วอืมไอสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน มาฟาร์มกันเหรอ เจอเราเกียนหน่อย ใครมันแอบตรงนี้วะ มีคนแอบเอางูนี่ว่ะ หวัดดีพี่งูอีกแล้วอืมมีการตีกลับนะ โอ้โหไม่เจองูบ่อยมากเนี่ย โอ้ตรงนี้มันเยอะเหลือเกินแล้วใครกัดอะไรกันนะตรงนี้ขอล่มเจียมด้วยคนดิล่มแจมด้วยนี่ไงนี่ไงกัดรัวๆไปเลยตายหรือยังเนี่ยโอเคตายสองตัวฮะ เฮ้ยไอตัวนี้แก้ว ขอหน่อยหมั่นไส้ป่ะ อืมเฮ้ยด้านหลังคอร์ทอสโอ้มันกัดผมปีกหัก เอาป่ะเอาป่ะมาผมบวกได้อยู่นะ เอาสิเอาสิเข้ามาเลยเราไม่หวั่นอยู่แล้วไม่หวั่นไม่หวั่นกัดรัวๆกัดรัวๆเอาน้องทารูตาย <laughs> เรียบร้อย double kill นะโอ้โหขนาดกันเชียววะนิ่งไปเลย ก็มาดีก็มาดีครับผม อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อออกซิทาริสนี่หว่า ขอละกัน <laughs> บัตรมูนนี่มัน damage แรงแล้วก็กัดรัวโอ้โหคุณเลิฟนี่โดนตีเกือบตายฮะ เฮ้ยมาดีไอ้ตัวนี้ มาตายไปก่อนเลยแล้วกันนะมาเกิดตรงนี้ โอ้ตัวนี้คือคุณเลิฟแบบจัดการเรียบเลยฮะ <laughs> นอวัสบอร์เดนหรือเปล่าตัวนี้ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันมาขโมยเนื้อ ไอ้งูยักษ์เนี่ย เอ้ยนายปล่อยเนื้อมาอย่าขโมยเนื้อเรานี่กัดเลยสองร้อย damage เจ็บหนักดีเจ็บหนักดี เสียเลือดหนักมากอืมอืมว่ามันกัดยากว่ะ เล่นในมือถือแม่งกัดยากมาก เอาปะเอาปะนี่กัดไปก่อนไอ้คนเลิฟมาแล้วคนเลิฟมาแล้วเอาดิ โดนลุมโดนลุม <laughs> โดนลุมฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่าไม่ได้ ฮึบ อุ้มมาลงน้ำมาผมลงน้ำไม่ได้ไงผมไม่หนีลงน้ำอะ โคตรเซ็งเลยวะคนเลิฟได้ปะ คนเลิฟได้ไหมอะไม่รู้เหมือนกันนะหรือมันออกเกมวะ ผมไม่เห็นเลือดมันนะมันออกเกมเหรอ โอเคช่างเขาแล้วกันนะ ตรงนี้เหมือนจะมีตัวเกิดปะ เฮ้ยไอ้งูนี่ว่ะเฮ้ยแล้วมันมาทำอะไรตรงเนี้ย เอ้าแต่ก่อนมันมานอนบนอากาศได้ไงอะมันคือ <laughs> มันคืออะไรอะอันนี้ bug เหรอ ผมว่า bug ไอ้พวก hitbox หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ตรงที่อื่นแต่ว่ามัน <laughs> ตัวมันโผล่ตรงเนี้ยผมว่าใช่นะลองกัดมาดิ กัดได้ไหมเนี่ยมันก็กัดได้อยู่นะ มันจะตายปะ ลองกัดดูฮะ กัดไปกัดไปเอาตาย <laughs> เอาตายนี่หว่า ผมว่าน่าจะ bug นะ bug พวกแบบ hitbox อะ มีคนแอบตรงนี้ตัวอะไรแอบนี่ไงนิ่งเลย โอ้ยตรงนี้มีอีกแล้วมีเกิดโอ้ยตรงนี้นี่หว่ามันเกิดตัวเดิมปะเนี่ยเกิดตรงนี้อืมตายฮะ โอ้เล่นหลายคิวนะ <laughs> ได้หลายคิวเลย Aereis ผม เฮ้ยคิดว่าจะรอดตรงนี้คิดว่าจะรอดเหรอฮือฮือนิ่งเลยโอเคเดี๋ยวพักก่อนติดน้ำแข็งนะฮะ ตรงนี้มีไอตัวชาชูริอยู่หนึ่งตัว เอ้ยทำอะไรกัดเลย <laughs> มีการแบบเหมือนรู้เหมือนรู้นะ ข้างในนี่ใครอ่ะหวัดดีพวกนายทำอะไรกันคุยกันเหรอเฮ้ยตัวฮิวด้วยกัดหมดไม่สนใครอ่ะผมว่า กัดหมดกัดหมด อีกตัวหนึ่งมาดิขอคิวหน่อยอืมกัดไปตายเรียบร้อยฮะ thank you หลายๆเพื่อน <laughs> ฮึบหวัดดีกัดก่อนเฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวก่อนนะอืมนิ่งอีกแล้ว แล้วก็กินเลยเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนจะมีคนเกิดมาหรือเปล่า ตรงนี้มีตัวหนึ่งตัวปะเนี่ยหวัดดี มีติดเชื้อโรคเหรอไปกัดใครมาน่ะติดเชื้อโรค แต่ก่อนนั้นมันจะมีเป็นแบบ เป็นหลุมเข้าไป ตรงนี้นี่ไง เฮ้ยหวัดดี นายคือตัวอะไรเฮ้ยกำลังรักษาอยู่เลยฮะกำลังฟื้นตัว <laughs> เรียบร้อย <laughs> นิ่งเลย ตรงนี้เหมือนจะมีคนนะกำลังชุบโคนอยู่ หวัดดีนายกัดไป เรียบร้อย โอ้ยใครเลือดออกตรงนี้มีคนเลือดออก ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อน อืมเราเห็นหน้าชุบโคนเหรอ มีคนแบบตีมันหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ นี่มันเฮลเลียนวอร์เดนหรือเปล่า เป็นเด็กน้อยอะเป็นเด็กน้อยกัดไปเลยตายเรียบร้อยนิ่งเลย เว้ยนี่กำลังตีกันอยู่ปะเนี่ยไอสองตัวเนี้ยอืมเราขอแจมด้วยคน <laughs> ขอแจมด้วยคนเอาตายได้เฉยว่ะ ได้คิวเฉยเลย อีกคนนึงมันใกล้ตายแล้วอะ อยากฆ่ามันอะ จะได้ปะเนี่ย แต่มันติดไอเนี่ยไอติดเออพระจันทร์สีฟ้า มันเป็นตัวน้ำเหรอหรือเปล่า คงใช่ฮะนี่พ่นใส่พ่นใส่พ่นใส่โอ้ damage เบาอะ โอ้เบามากเลยโคตรเบา <laughs> ไอ้พ่นนี่แบบเบามากอะ เฮ้ยมันเกือบตายแล้วอะอืมพ่นใส่ไปเลย แม่งมันไม่ได้ว่ะ มันแบบมันลงไปลึกมากเลยฮะแล้วมีใครอยู่ตรงนี้ด้วย มีคนมาแบบมาทิ้งตัวฟาร์มเอาไว้ปะ โอเคเดี๋ยวพักก่อนฮะ โอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางงานสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย